สวัสดีครับ ทุกวันนี้ค่อนข้างชัดเจน แนวทางของฝ่ายที่ต้องการเสรีภาพ ก็พยายามเรียกร้องตรวจสอบการทุจริต หรือว่าการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ส่วนฝ่ายอำนาจนิยม ไม่ต้องการให้สงสัย ไม่ต้องการให้เรียกร้อง ไม่ต้องการให้ตรวจสอบ ไม่ต้องการให้พูด ไม่ต้องการให้เอ่ยปาก ถามว่าแล้วอย่างนั้นไม่อยู่ได้ไหม ไม่ได้อีก ต้องอยู่ ต้องอยู่ให้กดขี่ ต้องอยู่ให้โขกสับ อยู่ให้ใช้ประโยชน์ เหมือนกับผึ้งงาน ต้องหาอาหารต้องสร้างรัง ทำหน้าที่ทุกอย่างในรัง ก็เพื่อเลี้ยงดูผึ้งที่มีอำนาจเหนือกว่า ก็คือผึ้งนางพญาที่มีหน้าที่วางไข่ และผึ้งตัวผู้ที่มีหน้าที่ผสมกับนางพญา ระบบของผึ้งแน่นอนว่าเป็นอำนาจนิยม แต่ว่าเป็นอำนาจนิยมโดยสัญชาตญาณ และนางพญาก็ไม่ได้มากดขี่ผึ้งงาน นางพญาเป็นใหญ่โดยธรรมชาติ แต่ว่ามนุษย์เป็นใหญ่โดยการใช้อำนาจ และสัญชาตญาณของมนุษย์ชอบอิสระ จะให้มนุษย์มาอยู่แบบผึ้งเป็นไปไม่ได้ ก็มีการเรียกร้อง มีการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ถ้าผึ้งงานมีระบบประมวลผล มีระบบความคิดเหมือนกับมนุษย์ คงมีผึ้งงานไม่น้อย ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองเหมือนกับมนุษย์ การประท้วงในอิหร่าน นางพญาก็คืออายาโตเลาะห์ ผึ้งตัวผู้ก็คือกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ส่วนผึ้งงานก็คือชาวบ้านล้านอิหร่าน ถ้าอิหร่านเป็นรังผึ้ง นางพญากับผึ้งตัวผู้ก็คงอยู่แบบมีความสุข ไม่มีใครเอะอะโวยวาย ผึ้งงานก็ก้มหน้ารับใช้ต่อไป แต่ว่าอิหร่านไม่ใช่สังคมผึ้ง แต่ว่าประชาชนชาวอิหร่านก็ทนมานานเหลือเกิน มันเกินสัญชาตญาณจนทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาโวยวายเรียกร้อง แน่นอนว่านางพญาตัวสั่น เพราะมันไม่ชิน ก็ใช้อำนาจสั่งการผึ้งตัวผู้เข้ามาจัดการผึ้งงาน สหรัฐเข้ามาห้าม ถ้าปราบหนัก สหรัฐจะเข้ามาแทรกแซง จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของสหรัฐ แต่ถ้าไม่มีสหรัฐก็คงจะมีการปราบหนัก ชาวอิหร่านยังให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซง จะได้หลุดพ้นมีความหวังบ้าง เหมือนกับชาวเวเนซุเอลา แต่ว่าบรรดาลิ่วล้อเผด็จการโวยวายขายของ ว่าสหรัฐต้องการน้ำมัน คิดได้แค่นั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปภูมิภาคอาเซียน ส่วนมากล้วนเป็นอาณานิคมหรือว่าเมืองขึ้น ถูกกดขี่เอาเปรียบโดนยึดโดนบังคับ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐขึ้นมามีอำนาจเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งกำราบญี่ปุ่น และบังคับกดดันให้เจ้าอาณานิคม คืนเอกราชให้กับเมืองขึ้น เกาหลี อินโด สิงคโปร์ มาเลพม่า แม้แต่จีนก็ได้ประโยชน์จากสหรัฐ จริงๆต้องยินดีที่สหรัฐเข้ามาปรามอิหร่าน ไม่งั้นปราบหนักสงสารชาวบ้าน แต่ว่าในอาเซียนส่วนมากต่อต้านสหรัฐ เขาพาต่อต้านก็ต่อต้านตามเขา บางคนเป็นมนุษย์ แต่ว่าสัญชาตญาณเป็นผึ้งงาน มีคนหันไปเชียร์อิหร่าน ฮามาส ฮูตี ฮิซบอลเลาะห์เสมือนบรรพบุรุษ ผู้ฉุดออกมาจากมดลูก เก่งทุกอย่าง แต่ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าเองได้ ร่ำรวยเงินตรา แต่ก็ยังขอข้าวขอน้ำจาก UN ครั้งที่แล้ว อิหร่านกั้นใจโจมตีอิสราเอล และก็แจ้งให้กับสหรัฐทราบแบบล่วงหน้า เพื่ออะไรไม่มีใครทราบ แต่ก็วิเคราะห์ได้ว่าโจมตีเอาทรง เน้นยุยงกองกำลัง ไม่ถนัดในการกัดเอง แต่ว่ากองเชียร์ฮีฮาตั้งความหวังว่าครั้งนี้จะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลก มีการอนุมานชาญสมรว่าอิหร่านโจมตีด้วยขีปนาวุธ สามารถทำลายเครื่องบิน F-35I ของอิสราเอลไปได้มากกว่า 20 ลำ แน่นอนว่าไม่มีหลักฐาน แต่ก็มีคนเชื่อแบบสุจริตใจ ไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากอยู่แล้ว และเชื่อว่าอิสราเอลไม่กล้าบินไปโจมตีอิหร่าน 1. เครื่องบินไม่มีแล้ว ถูกทำลายไปเยอะ 2. เกิดแผ่นดินไหวที่อิหร่าน จินตนาการว่าอิหร่านทดสอบอาวุธร้ายแรงสำเร็จแล้ว อิสราเอลกลัว หลังจากนั้นหนึ่งก้านธูปอิสราเอลบินไปทุบอิหร่านเละพอประมาณ ตามคำขอไว้ของสหรัฐ และไม่วายมีภาพตัดต่อแบบไม่เนียนว่าอิหร่านสามารถสกัด F-35I ของอิสราเอลได้คำถามคาใจมีอยู่แล้วว่า F-35I ถูกทำลายไป 20 กว่าลำจริงไหม และ F-35I บินไปถึงอิหร่านจริงหรือไม่ ทำไมอิสราเอลซื้อ F-35 ซึ่งมันไม่น่าเข้ากับอิสราเอลที่เน้นความแรง ความเร็ว และการบรรทุก อิสราเอลเคยคิดสร้างเครื่องบินเองให้เหมาะกับอิสราเอลอย่าง lavy ก็ถูกล้มโครงการไป มา Modify Super Phantom ก็ถูกล้มโครงการเช่นกัน เหตุผลก็คือต้องการควบคุมอิสราเอลไว้ อิสราเอลอยากได้ F-22 Raptor สหรัฐออกกฎหมายห้ามขาย F-22 Raptor สกัดไว้อีก แน่นอนว่าอิสราเอลไม่ยอมแบบง่ายๆ พอมาถึง F-35 สหรัฐยอมให้อิสราเอลประเทศเดียว ที่สามารถ modify F-35 ได้แบบเต็มที่ ส่งมอบให้อย่างรวดเร็ว และอิสราเอลสั่งซื้อค่อนข้างเยอะ อิสราเอลบอกว่าดี มันก็คือดี ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงไม่สน ขอให้มันเก่งเป็นใช้ได้ ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์จะโจมตีอิหร่าน แต่ว่าต่อมายกเลิก มีการวิเคราะห์ว่าอิสราเอลขอร้องไว้ เพราะว่าอิสราเอลอาจถูกอิหร่านโจมตี และอิสราเอลไม่พร้อมรับมือ มันเป็นข่าวจากกองเชียร์ของอิหร่าน จริงๆ อิสราเอลคุยกับสหรัฐจริง แต่ว่าบอกให้โจมตีอย่างหนักเด็ดขาดรวดเร็ว มันกลับกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในวันที่ 18 มกราคม มีข่าวอิสราเอลได้รับ F-35 3 ลำ จังหวะมันบังเอิญเกินไป มาส่งมอบอะไรตอนนี้ทำให้อิสราเอลมี F-35 48 ลำ เต็มอัตราศึกพอดี พร้อมทุบอิหร่าน มันก็มีคำถามว่าแค่อิหร่านมีเครื่องบินเก่าๆ ระบบป้องกันเก่าๆ เล็กน้อยจำเป็นต้องใช้ F-35 ไหม มันเป็นความเหนือกว่า ก็ต้องเอาออกมาใช้ ลดความเสี่ยงของกำลังพล ต้องชนะให้ขาด ขนาดเวเนซุเอลาสหรัฐอเมริกา ใช้ทั้ง F-22 F-35 ชนะเร็วการสูญเสียเป็นศูนย์ และการบินไปโจมตีอิหร่าน ต้องผ่านน่านฟ้าอาหรับ และอาหรับเองก็พร้อมส่งข่าวอยู่แล้ว ถ้าเห็นเครื่องบินของอิสราเอลจากเรดาร์ถ้าใช้เครื่องบินสเตลอาหรับไม่เห็นแจ้งข่าวไม่ได้ และอาหรับจะได้อ้างว่าตรวจไม่เจอ ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับอิสราเอล ตอนนี้อิสราเอลพร้อมเต็มสูบจะทุบอิหร่าน เป็นการพร้อมมากรอสหรัฐขยิบตา ส่วนนางพญาอายาโตเลาะก็ขยิบตาเหมือนกัน ขยิบตาให้กับสหรัฐว่าอย่าเพิ่งโจมตีนะ ยอมคุยยอมเบามือถ่วงเวลารักษาอำนาจตัวเอง ทางด้านสหรัฐก็ระดมกำลังเข้าตะวันออกกลางอย่างเต็มที่ก็เพื่อกดดันอิหร่าน ถ้าอิหร่านขยับเจอขโยกแน่ ตอนนี้อิหร่านต้องเจรจายื้อเท่านั้น สหรัฐกับอิสราเอลพร้อมกว่าเดิมจากรอบที่แล้ว ส่วนอิหร่าน รอบที่แล้วใช้ขีปนาวุธไปเยอะ ผลิตขึ้นมาแทนขนาดไหนก็ยังไม่รู้ เป็นอิหร่านเองต่างหากที่ไม่พร้อม ส่วนอิสราเอลพร้อมแบบเต็มที่ F-35I มาครบแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีมากนักของอิหร่าน ตอนนี้อิสราเอลกับสหรัฐพร้อมแล้ว วัดใจอิหร่านว่าพร้อมหรือยัง อย่าไปถือสาคนเสียงดังแต่ว่าตังไม่ออก กองเชียร์ไม่ได้ไปเจ็บกับอายาโตเลาะห์อยู่แล้ว